หลายๆคนคุ้นกับผมที่รับบทบาทพิธีกรฮะแต่เชื่อว่าอีกบทบาทหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้มาก่อน ก็คือการเป็นสถาปนิกครับ จริง ผมก็เลยต้องเป็นคนที่ต้องมีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ เวลาเราได้โจทย์มาสักโจทย์หนึ่งเนี่ยถ้าจะคิดแค่ว่าดีไซน์ให้มันสวยๆ แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร มันธรรมดาเกินไป นวัตกรรมที่ดีเนี่ยมันต้องมีความคิดริเริ่ม มันต้องไม่ใช่มีแค่ดีไซน์ มันต้องมากกว่านั้น สำหรับ Camry Hybrid คันนี้ที่ชอบมากๆก็คือ เทคโนโลยีครับ มันล้ำมากๆ พอกด start ปั๊บ มันติดละ แต่มันเงียบ ออกตัวด้วยพลังงานไฟฟ้า แต่พอขับออกไปมันก็ประสาน2พลังงานไปด้วยกัน ทั้งน้ำมันและก็ไฟฟ้า แรงได้ใจเลยแหละครับ และพอแตะเบรกปั๊บ มันคืนพลังให้กับเรานะ ทุกครั้งที่เราขับรถครับ มันก็เหมือนกับเราเนี่ย challenge ตัวเอง ว่าวันนี้เราประหยัดให้ตัวเองได้มากขนาดไหน ขับก็ดี ดีกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ถ้าเขาไม่ดีจริงเนี่ยคงไม่มีใครใช้กันเยอะขนาดนี้หรอกครับ เพราะโตโยต้าเนี่ยเขาเป็นผู้นำระบบไฮบริดในประเทศไทยมาตั้งแต่แรกเลยครับ ถ้าเป็นไฮบริดต้องโตโยต้า ซื้อเลยแล้วมาแข่งกับผมว่าใครประหยัดกว่ากัน
คุณอาร์ม พิพัฒน์ วิทยาปัญญานนท์ผู้ใช้จริง Camry Hybrid ตั้งแต่ปี 2014 ร่วมเป็นหนึ่งในความเชื่อมั่น จากยอดขาย Toyota Hybrid กว่า 10 ล้านคันทั่วโลก โตโยต้าขยายความเชื่อมั่น ด้วยการขยายเวลารับประกันระบบไฮบริดเป็น 5 ปี พร้อมรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริด 10 ปี คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร